ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พาให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปทราบถึงเรื่องของในวันนี้ในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าประธานกพต.ค่ะท่านจะลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมาติดตามการขับเคลื่อนมติของกพต.ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะโดยท่านจะลงเนี่ยในจุดแรกนะคะท่านจะไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะการรับฟังแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ผนังกั้นน้ำมูโนะนะคะแม่น้ำมูโนะที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะจากนั้นเนี่ยนะคะท่านก็จะไปเยี่ยมชมการให้บริการแล้วก็รับฟังข้อมูลการบริหารจัดการแนวทางการดำเนินการพัฒนาด้านศุลกากรบูเกตานะคะที่จะให้เป็นด่านปศุสัตว์และด่านสินค้าเกษตรที่ด่านศุลกากรบูเกตาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะคะก่อนที่ท่านจะ เดินทางข้ามพรมแดนประเทศไทยผ่านทางด่านของสุไหงโกลกเพื่อประชุมร่วมกันกับประธานสมาคมชาวมาเลเซีย เชื้อสายจีนนะคะหรือว่าหารือเข้าไปหารือกันในแนวทางการพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคมระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยกับรัฐชายแดนของประเทศมาเลเซียนะคะที่มีอาณาเขตติดกันกับประเทศไทยที่ โรงแรมที่พักณรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียนะคะแล้วก็อันนี้คือภารกิจในวันนี้นะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ยี่สิบตุลาคมเนี่ยท่านก็จะไปตรวจเยี่ยมการให้บริการและรับฟังข้อมูลการนำเสนอข้อมูลการดำเนินการการบริหารจัดการแล้วก็แนวทางการพัฒนาด่านศุลกากรตากใบนะคะที่ด่านศุล ที่ด่านศุลกากรตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสด้วยท่านก็จะได้ไปติดตามความคืบหน้านะคะสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกแห่งที่สองแล้วก็จะมีการประชุมความคืบหน้าของการดำเนินการตามมติกพต.ที่เกี่ยวข้องนะคะและรับฟังปัญหาอุปสรรครวมไปถึงข้อเสนอแนะในการที่จะ นำไปพัฒนาต่อไปนั่นเองนะคะ